มาซาอากิท้าชน ตั้งเป้าชนะน็อกตะวันฉายศึก ONE หนึ่งเจ็ดสอง มาซาอากิโนอิริ นักชกซูเปอร์สตาร์ชาวญี่ปุ่น แสดงความมั่นใจเต็มเปี่ยม พร้อมประกาศล่าแชมป์เข็มขัด ONE คิกบ็อกซิ่งรุ่นเฟเธอร์เวทเฉพาะกาล โดยตั้งเป้าคว้าชัยชนะเหนือตะวันฉายพีเคแสนชัย แชมป์โลก ONE มวยไทยรุ่นเฟเธอร์เวทจากประเทศไทย ในศึก ONE หนึ่งเจ็ดสอง ซึ่งจะถ่ายทอดสดไปยัง หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า ประเทศทั่วโลก จากไซตามะซูเปอร์อารีนาประเทศญี่ปุ่น ในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสาม มีนาคมนี้ หลังเซ็นสัญญาเข้าร่วมศึก ONE ในเดือนเมษายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก มาซาอากิได้ประเดิมสังเวียนในทันที ในศึก ONE หนึ่งหกเจ็ด พบกับสิทธิชัยศิษย์สองพี่น้อง ตำนานคิกบ็อกซิ่ง แม้จะเสียเปรียบด้านประสบการณ์ แต่เขาก็สู้ได้อย่างสมศักดิ์ศรี ก่อนจะแพ้คะแนนเอกฉันท์ไป ต่อมาในศึก ONE ลุมพินี เก้าสิบสอง เดือนธันวาคม มาซาอากิยังคงไม่สามารถโชว์ฟอร์มเก่งได้ โดยหลิวเหมิงหยาง นักชกดาวรุ่งจากจีน ไล่บทตั้งแต่ยกแรก ส่งผลให้เขาพ่ายแพ้เป็นไฟต์ที่สองติดต่อกัน อย่างไรก็ตามในศึก ONE หนึ่งเจ็ดศูนย์ เดือนมกราคมที่ผ่านมา มาซาอากิกลับมาทำผลงานยอดเยี่ยม ด้วยการโชว์พลังแข้งอันหนักหน่วง เอาชนะน็อกชากีเอล เตกิติ ได้ตั้งแต่ยกแรก ส่งผลให้เขาได้รับโอกาสท้าชิงแชมป์เฉพาะกาลต่อหน้าแฟนๆชาวญี่ปุ่น โดยคู่ต่อสู้ของเขาคือ ตะวันฉายพีเคแสนชัย เจ้าของแชมป์โลกมวยไทย ที่ตั้งเป้าสร้างประวัติศาสตร์ คว้าแชมป์โลกสองกติกาในรายการนี้ มาซาอากิกล่าวว่า ตะวันฉายเป็นนักสู้ที่มีความสมบูรณ์แบบ เขามีอาวุธที่ยอดเยี่ยมและครบเครื่อง แต่ถึงเขาจะโดดเด่นในมวยไทย ผมเองก็เชี่ยวชาญคิกบ็อกซิ่งมาโดยตลอด ผมมั่นใจว่าผมสามารถชนะเขาได้ในกติกานี้ ตะวันฉายคุ้นเคยกับมวยไทยมากกว่า แต่ไฟต์นี้เป็นกติกาที่ผมถนัด ผมมีเทคนิคและทักษะที่หลากหลาย อีกทั้งยังมีอาวุธลับที่เขาไม่เคยเจอมาก่อน แม้มาซาอากิจะมีประสบการณ์คิกบ็อกซิ่งเหนือกว่า แต่แฟนมวยทั่วโลกกลับมองว่าตะวันฉายเป็นฝ่ายได้เปรียบ และมีโอกาสเอาชนะได้มากกว่า อย่างไรก็ตามมาซาอากิยังคงมั่นใจว่าเขาจะเป็นนักชกคนแรกที่สามารถหยุดตะวันฉายได้ในรายการ ONE หลายคนเชื่อว่าตะวันฉายจะชนะผม แต่ผมถามกลับว่าเขาจะชนะผมได้อย่างไร ผมไม่มีอะไรจะเสีย และหากผมหักปากกาเซียนได้ มันจะเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของรุ่นเฟเธอร์เวท ถ้าผมสามารถชนะเขาได้อย่างเด็ดขาด มันจะทำให้ผมแจ้งเกิดบนเวทีนี้อย่างเต็มตัว ตะวันฉายกำชัยชนะมาอย่างต่อเนื่อง และเขาคงมั่นใจว่าจะชนะอีกครั้ง แต่หากประมาทแม้แต่น้อย นั่นอาจเป็นโอกาสที่ทำให้ผมเป็นฝ่ายชนะ ผมจะสู้ให้ถึงที่สุด เป้าหมายของผมคือการชนะน็อก ผมอาจต้องสู้ถึง ห้า ยก หรืออาจปิดเกมตั้งแต่ยกแรก ผมไม่รู้ว่าการชกจะเป็นอย่างไร แต่สิ่งที่ผมมั่นใจคือ ผมจะเป็นผู้ชนะในท้ายที่สุด ติดตามต่อกดค้นหาพิมพ์คำว่า WRN